เราไม่เคยมาเลยไหม
เฮ้ยเพื่อนผมปะเนี่ย
นาทีคนเซิร์ช
อันนี้ไว้ทำไมไว้อ๋อไว้ใส่กุ้ง
อุ้ยผมเปื้อนปะเนี่ย
ไม่เปื้อน
พอแล้วเดี๋ยวมันพองรอมันเย็นไปค่อยกินไม่เป็นไรรอมันเย็นจบไม่กินแล้วไม่เอา
มันบ่ฮอน มันได้ใส่แล้ว มันได้ใส่แล้วอีกอันนึงอีกอันนึง
ไม่เอา
อันนี้อร่อย
ห้าลูก
แกะให้ก็กินวะ
อร่อยมันหวานมันก็กินเก่ง
20,000ท่าน
แกะให้ก็กินเหรอวะ
เมื่อกี้เนียน ไปไล่แอปหนึ่งเนาะ
นี่ เอาดีๆนะอย่าฝืนนะถ้ามือพองไม่ได้
มันบอกวันแล้วมันวันแล้วมันได้อยู่
ไม่ฮ้อนอะไรล่ะเนี่ย
มาทางนี้ก็ได้เด้อ
ได้ครับ
แกะให้แม่ด้วยเหรอ
มา
เวอร์มากดูแลดีมาก
แม่ขี้เกียจ
ดูแลพรีเซนเตอร์ตัวเป็นปักตะกาบว่าในเท่าไหร่คุณอ่ะ
ต้องดูแลนี้ก่อนครับ
เขาต้องผ่านคนนี้ก่อนเหรอ
แม่พรีเซนเตอร์ก่อนครับ
แม่พรีเซนเตอร์
หลายๆตัวก็ได้นะบอส
โอเคแม่ ผมจะรีบ1 ล้านกระปุกเราก็จะแกะกุ้งตัวนี้เลย
เออ
เออเดี๋ยวฉันแกะให้เธอก่อน
เอ้ยพยาบาลฟินแลนด์แกะกุ้งไห่
ปั๊บ
โอ้ยร้อน
กุ้งฉ่ำๆสดๆ
อันนี้คืออะไรยำอะไรยำหอยเหรอ
ยำไข่อันไหนครับ
โอ้ยร้อนอ่ะ
ยำ
หอยแครง
อ่ะหอยแครงแม่
พอแล้วเธอต้องกินของเธอบ้าง
บอสเดี๋ยวแกะตัวนี้ก่อนจะไปแล้วเธอจะถอดเดี๋ยวที่คันใส่อะไรเธอมึง แต่ว่าหัวมัน
อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่เอาต้องมาทำให้
ดอมปอนกุ้ง โอ้ยเนาะ ดอมปอนกุ้งเดี๋ยวมาครับพี่น้อง
โอ้ร้อน
ทำมาหลายทำไป มันร้อนจริงๆนะเนี่ย
แล้วเธอไม่ร้อนเหรอ
เขาว่าตัวจับตรงปลายมันเราก็ไม่ต้องไปอันนี้มันดี
ฉันก็จับเหมือนกันก็ยังร้อนเลย
เราจับหัวมันนะ
ก็ต้องเอาหัวออกไง โอ้
อุ้ยไม่อย่าแกะดีกว่าวะเราแกะไม่แบบ
นี่
แกะแบบ เสียดายของอ่ะ
อย่าเวอร์อย่าเวอร์
กูหัว
เบสอะแกะกุ้งเก่งค่ะ
มาพอแล้ว thank you
นี่ครับ แม่พรีเซนเตอร์ต้องกินเยอะๆ
เธอเลิกแกะเอาถุงมือออกแล้วกิน
เอาหมดแล้วนะกระดอง
ต้องมาทำให้ขนาดนี้
กินด้วย
ไม่ได้
แล้วกินแต่กุ้งบอกโอเคเลย
กินเดี๋ยวกินแต่ว่าฉันจะแกะให้เธอเท่าที่เธอแกะให้ฉันไม่เอา
กินดิบไหมนี่ เสียงคุณแม่พนะ
ฉันจะแกะคืน
คุณแม่เราบอกออกมาแล้วเจอหรอคุณแม่เรา หัวเยอะมาก หัวเยอะมาก แต่ว่าหัวมันมันเลยพี่น้องเป็นคน
ก็ฉันไม่กิน ฉันไม่กินหัวไง
ขอบคุณหัวกุ้งนะครับ ขีดที่เราเดินทางไปหนองมือมีงามอยู่ขอนแก่น ได้ไหมพี่แล้วพี่เอานี่ไหม
ได้ ไม่เอาฉันแกะให้เธอก็คือแกะให้เธอ
อืม
อืม
อร่อยอ่ะ
ไปปะ
พอแล้วเลิกกินเลยปูอีกไหม
ปูอร่อย
เธอก็กินด้วยดิ
ฉันจะมาแก่เขาฉันไม่ได้กิน
งั้นเธอก็กินดิอะเลิกใช้นะ
อร่อย
โอเค
เธอกินดิ
หมดแล้วนะ
เดี๋ยวให้
ฉันไม่ได้ถนัดกุ้งมากเท่าไหร่ฉันก็ได้อยู่มัน
มันหมดก่อน
เอองั้นเธอ
ปริมาณ
อร่อยกว่า
กินดิ
คือบ่กินแต่ของเป็นคนมากใจ
กุ้งดิ
ก็เธอกินน้อยอ่ะเธอกินงั้นกินหยุดงั้นหยุดเถียงไม่กินจบ
แต่กระดองแม่เอาคือหนึ่งชิ้น ปาก
ต้มปลา
หยุดห้ามอะไรทั้งนั้นกิน
โอเคโอเคโอเค
ต้มปลาแบบบ้านๆด้วยว่ะ
อร่อยนะแม่เปรี้ยวดี
ไม่เห็นไม่เห็นกับเขากินอีกหรอคะ
มือแดงเลยอ่ะ
ก็ยังไปไก่มัน
ส้มตำ
มันร้อนมาก
เอ๊ะแต่บ่เป็นเลย
เอา
ไม่เอาบอกว่าให้กินเลิกเอาให้ เลิก take care กันนะคะกินใครกินมันนะจบ
บอก ให้แม่กินหรือเปล่า กินกันนะ
หอยเหรอ
หอยหวาน
เอาวาง มันต้องใช้อันนี้ที่มันเขียนนะ ตะเกียบ
ไม่ดึงจึ๊กออกมาเลย
น้องหอยอะไรนะหอยหวานป่ะเนี่ย
เอาให้อีกแล้ว
มันไม่ร้อนอันนี้ไม่ร้อน
ฉันทำให้เธอปะ
แล้วแต่เอาอันนี้
กิโล
ได้แม่
แล้วทำไมฉันทำให้
ให้ดูแลพี่ซินเตอร์นี้ เอานี่
เวลาเห็นในคลิปเห็นแม่นั่นแหละกินข้าว
ติดเล็บ อ่ะพอไม่เธอเอาให้เธอหยุดหยุดแล้วก็หยิบหยุดให้กันจบ
หิวไปด้วยเลย ทำไมเวลาเรากินมันดูไม่อร่อยวะ
กินใครกินมันหยุด อร่อยปะหอย มันก็อยู่ที่น้ำจิ้มปะวะ
มันจะเป็นบางๆแต่ว่าเพราะมันเจอน้ำจิ้มมันก็จะอร่อยเปรี้ยว
อืมอืม อืม อืม30,000เลยเหรอ
จริงเหรอ
อืม
คนดู30,000เหรอ
yes
ปักตะกร้าไหม
เป็นเงินเป็นทองแล้วเป็นเงินเป็นทองแล้ว
อะไรแม่ เงียบไปแม่
แม่เริ่มมาแล้ว
คนดู30,000ปักตะกร้าดิ
รออะไรล่ะ
แม่ทำงานหนักอยู่นะ ไม่ชวนพ่อมาด้วยเลยปะนะเพิ่นเป็นพี่น้องเพิ่นไปเบิ้งมวย
แดงเลยอะมึงอ่ะอืม ทองน่าเลยอะ
มันร้อนเนี่ยเพิ่งแก่ อันนี้จะบอก
ใช่อันนี้อร่อย
อาชิมบอก
เมนูอะไรนะคะ
จิ้ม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 น้ำจิ้ม
จอปูจอปู ขึ้นมาอันนี้อะไรอ่ะจอปู
แล้วมันคืออะไร ก็จ่อปูปะ
จอปู
จอ
อ๋อ
จอ
เหมือนไก่จอ5 ดาวหน่อยไหมสมมติ
ก็อ่านภาษาไทยไม่ค่อยเก่งนี่
เอาลงไปได้นะสั่งเลยไหม
ดูฉันอ่านรายชื่อคนด้วย
รวมถึงอังกฤษ
คาราโอเกะด้วย อย่าให้อ่านเลยให้พูดให้ถูกก่อน
ปักตะกร้าเนี่ยพนะเดี๋ยว ปักอย่างไรพี่น้องไม่อย่างไรปัก
อร่อยมากเห็นป้าบอกแล้วว่าจอ จอ
ไก่จ้อไก่จ้อไก่จ้อ ทำไม
อ่านผิดนิดนึงโดนล้อตลอดชีวิต
ต้องปลาแบบ นานๆไลฟ์ปกติธรรมดา
อืมอร่อยถึงเหรออร่อยมาก
อะไร
หอยค่ะแม่
ไอ้นี่ขายไม่ได้
จอ
อันนี้กินยังไง
มันน่ากลัว
แม่ชิม
ปูอันนี้
มันจะเลิศมาก
บอสไม่กินข้าวอยู่นะ
อุ้ยเมื่อกี้ก็บอกเยอะ
หอยค่ะแม่
พี่เนตตี้มีถ้วยอีกปะ
ถ้วย
เอาอะไร
จะเอาให้บอสกินข้าวอยู่
เดี๋ยวสั่งให้ครับ
กินข้าวน้อยเกินไป
สั่งข้าวเลย
มัวแต่แกะกุ้งให้
สั่งข้าวอีกไหมล่ะ
ทางอีกดิ
สั่งข้าวใครจะกิน
บอส
นี่แม่แซมไม่อิ่มเลย
ไม่ต้องหัวเราะเลย
กินปะ
เอาพักบอกยังเสียความหนัง
ไม่ใช่เราตัวกินกับ เราชอบกินกับมากกว่ากินข้าว
ยังไง
ขอข้าวผัดอีกหนึ่งค่ะ
ข้าวผัดอันนี้ก็สั่งข้าวผัดอะไร
อะไรเมื่อกี้อ่ะปูเหรอ
เมื่อกี้ไข่ครับข้าวผัดไข่เมื่อกี้นะ
เออเอาผัดอะไรเอาปูหรือกุ้ง
อันเดียวก็ได้อันเดียวเดี๋ยวอร่อยอยู่
เอาอันเดิมค่ะแล้วก็ขอเซตอะไรนะถ้วยจานช้อนส้อม
อ๋อเปลี่ยนจานใช่ไหมคะ
อีกหนึ่ง เอาไม่ค่ะขอเปล่าๆอีกหนึ่งได้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะไปไหน
จะไปเอาจอ
รอแป๊บ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงชิมให้มันครบทุกอย่างเลย
พี่วัดอิ่มแล้วเหรอคะ
อิ่มแล้วครับ
ไม่ได้นะ พี่กินน้อยมาก
กินเยอะแล้ว
ไม่ได้หนูเห็นพี่กินน้อยมาก
นาตี้กินไม่เห็นทานาตี้บ้างอ่ะ
ไม่ว่าพี่กินแล้วพี่กินตลอดอันนี้ผ่านให้ผ่านแล้ว
ทานาตี้หน่อยพี่
พี่บาสเร็วๆ
นาตี้กินอีกบ้างสิ
พี่นัตตี้ตักให้พี่บาสเร็ว
อย่างอีกเหรอ
ได้ครับนี่ไงปูอยู่นี่อยู่ข้างหน้าเลย
ทุกคนอย่ามาอิ่มอะไรตอนนี้นะ
บอกมันมือ
โอ้แล้วที่สั่งหมึกย่างดิ
พี่ตัวจริงพี่ผอมกว่าในคลิปอีกเห็นปะพี่ต้องกินอีก
เปลี่ยนจานไหมคะ
พี่นัตตี้ตักอันนั้นให้พี่บาสก่อน
นี่ปลาหมึกมานะ
เออกินหนูจะนั่งดูให้ทุกคนกิน
ไดเอทหรือเปล่า
กินหมึกอ่ะ
แต่กับมาสั่งผู้นำผู้นี้กินเจ้าของกับบอสกินพี่น้องมึงตี
ไม่อ่ะ
ทำทาซี่มือซื้อมันเป็นละเอียดมันอย่างว่าอะไรบ้างเนี่ยพูดได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ระแวง
เหมือนเมื่อกี้เหรอที่ไลน์แล้วแบบโบท็อกฟิลเลอร์ ทำไมเบสรู้ดีจังเลย
เออ
ก็เป็นผู้หญิงอ่ะ
เมื่อกี้ที่ไม่เคยพูดนะว่า ไม่รู้ต้องพูดว่าอะไรรู้แต่ว่าเออมันเลิศมัน ลดละมันลดลงมันเนี่ยนะมันถูกลงไม่รู้ว่า มันช่วยเรื่องไหนบ้าง
แต่ละอย่างช่วยอะไรใช่ไหม
นาตี้ปลาหมึกเป็นย่างมากทาบักใหญ่มาก
ตัวละ1 โล
เอามาชิมสิ
เอาหมุน หมุนได้ไหนแม่
แป๊บนึง ชิมไหมปลาหมึก น้องหนวด เอาหนวดหรือเอาตัว
เอาตัว อันเดียวพอแล้วอันเดียวขอบคุณค่ะ
หนึ่งหรือสองหนึ่ง ฉันมากินอันนี้ไหม
ไม่กินหมด
เออหนวดอร่อยมันกรอบ
แต่ที่ตักเยอะไปแล้ว
ๆหนวดกรอบๆนะจ๊ะ
แต่ที่ตักให้เยอะไปแล้ว
หนูจับตาดูพี่บาสอยู่นะ นะพี่ดูกินนะ
กำลังจะเปลี่ยนได้แล้ว
ไม่ได้นะจะมาอิ่มได้ไง
แม่แซมกินเยอะหน่อยแม่แซมกินน้อยมาก
แม่แซมกินอยู่ตลอด
ได้ค่ะ
แม่แซมกินอีกเร็วๆแม่แซมอย่าพูดเยอะ
ไม่ห่วงแม่แซมกับพี่นัตตี้ตอนเนี้ยพี่บาสกินน้อยสุดเลย
ที่มาเนี่ยเพราะแม่แซมนะมีเพื่อนกินข้าว เห็นแม่แซมกินก็อร่อยจริง
บอสมันหันไปแล้วไปทำไงกินเข้าปากเลยเหรอ
เห็นกินก็อร่อย
พี่น้องแล้วกินเต็มตัว
นี่กินข้าวเหรอ
มีตลาดทะเล
แต่ที่มาใช้คนนี้
โอมากาเสะไง
เอามาเถอะอะไร
ปลา
มาจากปลาเถอะ
ชลบุรีไง ปลาชลบุรี ปลาหมึกจากชลบุรี
ช่วยจุ่มอะไร นาติว่าบอกกินจินอน
ถ้าโอมากาเสะก็จะไม่มา
ไม่ถนัดหรอ
ปลาหมึกอร่อยมาก
ชอบแบบนี้
พี่บาสปลาหมึกอร่อยมากค่ะ เขาไม่กินเลยอ่ะ
นัตตี้เอาให้เยอะมากเลย
พูดเลยเขาเต็มจานแล้ว
อันนี้ไหมเคยกินดิบไหมไม่กินหรอไม่กล้า
อะไรหรอ
ปูดอง เคยกินดิบไหมล่ะ
ไม่เคยกินดิบไม่ชอบกินดิบ
อาจจะเฮียละห้ากับเคยกินเหมือนกันบอก แม่ไม่ลองหรอ
เคยกินทั้งกินเลย
แซ่บ
เหรอ
บิ๊กอย่ามาเนียน
มันจะ
ไหนจานเธอไม่มีเลย
ไม่เอาข้าวตัก
มันกินยังไงหมายถึงว่า
จานเธอไม่ตักอะไรเลย
ใส่ปุ๊บแล้วก็ใส่น้ำจิ้มอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แม่ก็ขวดเอ้ย
คนคนคน
อะไรนะอะไรนะโกยแคะเออ
โกย
อ้วน
ขวดอะไรล่ะ
ตัว
เอาแม่ที่เมืองโลก
ไม่รู้
ครั้งในชีวิต
บิ๊กแน่จานเธอเนี่ย
ฉันจะเอาอันนี้อยู่จะกินหมูกรอบ
แล้วก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหม
ไม่ได้รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้
เอาแต่พูดไม่กินอ่ะ
เอาชิญามเนี่ยจะจิตใจเลย
กินท้องเสียแล้ว มันก็เห็นจะเจอไอ้ปูดองปูอะไรนะปูดอง
ไม่ใช่
น้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่มหน่อยนะ
แต่ว่าแบบเขาบอกมันเป็น signature หลายๆร้านเลยนะ
ลองไม่กัน ขวดเลยครับบอก
ไม่อยากทำเลย
ขวดเลยขวดเลย
อะไรนะ
ขวด
ลองลองลอง
พูดแปลว่าอะไร
ลองนี้วะ
ไปเลยแม่
แคะ
แล้วไอ้น้ำนี่คืออะไร
แกะ
เป็นน้ำดอง
คนควัก
น้ำดอง
เฉย
ไม่ต้องเอาไว้
เลือดแม่ขวด
จะได้พ่อไม่ได้มาไม่ต้องเสียดายหรอกค่ะอยู่นั่นแหละ
แม่ลองเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ข้างในใช่ค่ะ
เนี่ย
มาลุ้นกันว่า จะเป็นยังไงบ้างกับกัน ครั้งแรกไหมนี่
ครั้งแรกครั้งแรกจริง
ปื๊ด
กับการกินปูดองเหรอ
ปูดอง
แล้วต้องกินกับอะไร
แบบดอง แม่กินกับแตงก็อร่อย แต่จริงๆแล้วมันกินได้มันกินนั้นเลยกินนั้นแหละ
ชิ้นสุดท้ายแฟนเรา
แล้วเธอชอบอันนี้ใช่ไหม
ใช่อันนี้อร่อยมาก
อันนี้ซีฟู้ดใช่ไหมเดี๋ยวเอาซีฟู้ดให้แม่หน่อย
จอกปู
จ๋อ
นี่ค่ะน้ำไข่เอา
คุณคุณแม่กิน
เอาจ้า ลองแบบลอง
แม่มันมีของหวานด้วยนะ
เลิศ
อ่า
ไม่กลัวแม่
พี่บาสไม่กินเลยนะคะ
อิ่มแล้วครับ
ไม่กลัวอะไรเลยทั้งสิ้น
พี่กินน้อยอ่ะ น้อยสุดในวง
บึ๊บเลย
เบิ่งดิ
เอาดูบันนี้
เป็นจังได
แม่สู้
ของหวาน
มันดิบ
ของหวาน
ใช่ไหมมันดิบใช่ไหม
ไข่ปู
มันดิบใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่ก็มันดองแล้ว
แต่ดองแล้วก็จะสุกประมาณนึง
เอ้า
ดิบก็คือดิบค่ะ
พูดตรง
มันไม่ได้กินอีกเหรอนานแล้วน่ะ
เป็นกำลังใจให้กับการกินปูดอง
ไม่มันกล้ากลัวๆอยู่อะกลัวท้องเสียมากกลัว
โอ้โหตักไปขนาดนั้นแล้วไม่ต้องกลัวหรอกกินไปเถอะ
กลัวแสลง
ชึบ
แม่สู้
แย่ไหมแย่หรือไม่แย่
อร่อยอยู่
พรุ่งนี้ก็เลยไลน์แมนปูดอง10ตัว
สั่งมาให้แม่ซีปูดอง เอาครับพี่น้อง
ป้อน
บอสชวน
ให้ป้อนซะละ
มามันเกิดเอียง
อืม มันต้องแบบใส่ซีฟู้ดเยอะๆเนาะกันคาวกันอะไรพวกนี้หมด
ชวนบอสวันเกิดบอส วันเกิดวันไหนครับ
โบ๊ทเกิดวันที่23
เดือนไหน
เดือนนี้โอ๊ยอ๋อเธอไม่อยู่นี่พรุ่งนี้
23โมง อยู่ยโสธร
แต่ฉันก็ไม่ไปหรอกวันเกิดโบ๊ทให้นางอยู่กับเพื่อน
ไม่โบ๊ทอยู่ไทยอยู่ที่จัดไม่ได้จัดแล้วปีนี้
มันจะจัดพรุ่งนี้นี่
บอกอ่ะ
กับเพื่อนมันอ่ะ
ใช่เพราะว่ามันจะไป จะกลับ อุทัยวันพุธ
ไลฟ์ถึงตี 2ไปเลยโอ้โหไม่
โอ้พี่น้อง
บิ๊กต้องไปขอนแก่นต่อ
มือนั่นยกมืออื่นยกเสาเอสโท9 โมง 10 โมงพี่น้อง
พูดว่าอะไรเมื่อกี้
พรุ่งนี้มียกเสาเอกเสาโท
แปลว่าอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ยกเสาวิธีตั้งเสาสมมติว่าเราสร้างบ้านมันก็จะมีแบบ
ทำบุญขึ้นบ้าน
ทำ บุญขึ้นการก่อสร้าง
ทำบุญบ้านที่ไหน
เอาที่ไหนบ้าง ภาษาไทยก็ยกเสาเอกเสาโทดิ
ยกที่ไหน
ที่จะสร้างไงสมมติว่าเขากำลังจะสร้าง
อ้าวไม่ได้สร้างไปแล้วเหรอ ที่ลงรูปอ่ะ
ยัง อันออฟฟิศ
หอพักไอ้หอพัก
มีอีกหลังหนึ่ง
หอพัก
นี่ที่หนึ่ง
ที่ดีเช้า
เขาสร้างหลายที่
มันอยู่ที่เดียวกันแต่มันเป็นคนละอาคารนะอันนั้นออฟฟิศอันนั้นบ้านแล้วก็อีกอันนึงคือหอพักหอพักที่แปลว่า20 ห้อง10 ห้องเสียนะ
ให้ พนักงานอยู่
ให้คนในค่าย กินที่ฟู
ถึงไหม
กินถึง อุ๊บอู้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 
ว้า
เมนได้แล้วเหรอ
อาบน้ำไหมนะจ๊ะ กินไหม
ไม่กินไม่กินของ
ไม่กล้าหรอ
ไม่กินดองไม่กินดิบอีกค่ะบอส
พอแล้วมันจะเบิด
ชิ้นสุดท้ายแฟนสวย
มันอีกสองชิ้นเนาะ
อ่ะก็สอง
พอ นัตตี้จะได้กินด้วย
อ่ะแฟนหล่ออ่ะพี่นัตตี้อ่ะ
ในนี้ไม่มีใครชอบหรอกสรุปแล้ว
อะไรอ่ะ
ไอ้เนี่ยไอ้ปูดอง
โอ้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 
ชอบแต่เขาน่าจะหลายอย่าง
อ๋อไอ้เผ็ด
เบสอิ่มไหม
น้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมแม่
เอาพริก
พริก
เอาพริกไปยังเอาพริก
ชวนเบสไปด้วยเบสถ่ายละคร
พริกบอกพริกเป็นด้วย
เป็นไทยละครหลายพี่น้องละครเป็นกำลังเข้มข้นมันบอก
อุ้ยรู้ได้ไง
เอ้า ถ้ามันใกล้มันถึงใกล้เวลามันก็จะ
ใช่กำลังเข้มข้น ร้องไห้ฉ่ำ
เราแสดงเป็นเก่งๆนะพี่น้อง เป็นนักแสดงเลย
อันนี้คำชมไปนะ แสดงเก่งๆนี่แปลว่าคำชม อ๋อคำชม
ก็แสดงว่าเปลี่ยนไปต้องตะลุกอย่างเดียว
โอ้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 คุณเคยเล่นหนังนี่นะอ่ะทำเป็นแสดงไม่
ตะลุกอย่างเดียว
โอ้เผ็ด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 
เป็น ฉันเอ้ยเราเคยเล่นด้วยกันนี่หว่า
แม่ไปกินบักพริกที่เอาหั่นได้ไง
ออกไปเรื่อย
อะไรนะ
เราเคยเล่นด้วยกันนี่
เรื่อง
โตเกียวมิวสิก
อันนี้น้ำจิ้ม
ฉันเคยเล่นกับเธอที่ฉันร้องไห้อ่ะ
ตบตีเหรอตบตี
ใช่แล้วฉันเล่นแบบ เกเรมากแฟนเกเรมากเบลถึงเล่นดีมาก
เวอร์เธอเล่นได้
อ่ะแม่
ตอนฉันมอง
แก้เผ็ด
เลย
ตาเธออะไรอย่างเงี้ยเธอเล่นได้เธอ
แก้เผ็ด
เอาแก้เผ็ด
ก็เล่นเนี่ย จิ้มซอสด้วยดิมถึงอร่อย
นะ
อือฮึ
มาแล้วครับผม พระเอกบ้าง
พี่ค่ะเดี๋ยวอันนี้เก็บ
พระเอกบ้างไฟไทยเลือดครับพี่เขาบอก เงี้ยเงี้ย
เออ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 
อีกกระปุกบอลพี่น้อง
พี่ระวังหกนะคะ
แม่สู้
เผ็ด
น้ำหวาน
น้ำโคกบ่
มีน้ำอะไรหวานๆบ้างไหมคะ
เบียร์ระวังโอ้
ที่ไม่ใช่น้ำโค้กไม่ใช่กาแฟ
มีชาเย็นอะไรที่แม่ชอบ
น้ำผลไม้
โซดา
มีไหมครับ
กินตอนนี้จะไปนอนตอนไหนชา
กับปูขายดีมาก กับปูแก้เผ็ด
แต่พี่ก็จำได้ว่ากินเยอะ
เออเออเออ
น้อง
ให้เขา
ใครไม่ได้เนี่ยตีพวกไปนอนหรอก
ฮะ
ถ้าตีพวกไปนอนไม่ได้เนี่ยหรอก
แล้วที่เอานี้ให้น้อง
ก็เลย
ให้น้องไหน
เฮ้
น้องเขาจะเก็บ
เฮ้ช่วยช่วยช่วย พอแล้ว ไม่เอาอีกไหมนะข้าว
ไม่เอาแล้ว
แก้เผ็ดไหม
กินเยอะ
พอแล้วพอแล้ว
ผมบอกว่าสั่งมากินให้หมดเด้อ
พอลอง พอลองจริง
ก็อ่ะก็พอเลยก็บอกให้พอก็พอ
มันหลายแห้ง ได้500,000นะครับ
ชนะแล้ว
ดูได้ไง
เขาไลฟ์ถึงเที่ยง
ไลฟ์จบแล้วเหรอ
เที่ยงคืน
คืน
ฮะ
แต่ถ้าได้จริงๆอ่ะแบ่งกันนะคะหนูล้อเล่น ไม่เอาหรอกเราต้องแบ่งกัน
ผมจุ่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 ม ยาสระผมรุ่นใหม่ เหลือใครนะเหลือแค่พี่นันนัดบอก
พี่นัทไลฟ์อยู่นี่
เอาเราบอกเรื่องเราบอก
ใช่กำลังไลฟ์
มาลุ้นกันนะครับว่าของเราจะเป็นอันดับหนึ่งไหม
ไม่เขาถึงเที่ยงคืนเลยนะ
หรือว่าเขาตั้งไว้เฉยๆ
รีเหรอ
เปล่าหมายถึงว่าแบบตั้งไว้ถึงเที่ยงคืนแต่ว่าจริงๆก็หมด
ดาราหมดแล้ว
หมดเร็วมั้ง
ก็หมดก็หมดเร็ว
โอ้ดาราไม่มีแล้ว
อุ้ย หรือว่าต้องรอสรุป มันหมดแล้วเหรอดารา
ไม่เขาส่งมาอยู่
เฮ้ยนี่ไง พี่เดี๋ยวพี่
แต่เมื่อกี้เข้าไปไม่มีดาราแล้ว
ใช่ใช่เดี๋ยวอาจจะมาอีกหรือเปล่า ปั่นหรือเปล่า
นัวมากลองชิม
ใช่ใช่
ปูดองนัวมาก
ความไม่เห็นคอมเมนต์เลย
ขายยาดมคือจะล้านหนึ่งทุกคนไปหนองคือจะ3 ล้านทุกคนบอก
ยังนี่
จมผม
ดารา
เอาเหลืออ๋อเหลืออีก
อ๋อเดี๋ยวมีดารา
เหลือลงเลยอีกสอง
อีกสองคนมีดาราอีกสองคนเรามาลุ้นกันนะคะเราจะได้500,000ไหม
น่าจะว่ามาเหรียญแล้วแบบเอาลงก่อน
ทำฉ่ำอ่ะ
ก็ถึง5 ทุ่ม
500,000อ่ะ
ตามโปรแกรม
วอเชอร์
500,000จะไปทำอะไรครับ
นวดหน้านวดหน้านวดตัวนวดตัวนอน
โอ้ หน่วยเห็นยังไม่ได้ฟรีไหม
ก็ไม่รู้จะทำอะไร
เอาต้องให้ฟรีเอาทำให้ฟรี
ขอบคุณสติกเกอร์
เขาให้ voucher 300,000ใช่ไหม ทำอะไรก็ได้
ก็ใช่ไงก็นวดหน้านวดหน้านวดตัว
เสริมจมูกดิ
เออ
แม่ ไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนี่
อย่าทำเลย
เห็นไหมล่ะ
แค่นี้ก็รับทรัพย์แล้วจะไปทำอะไร
เขาจีบอยู่นะเขา
ฮะ
ขนาดแม่บอกยังไม่ทำเลยมันโอเคหรอแม่น้องดีแล้วเนาะ
เออมันรับทรัพย์แล้วเดี๋ยวเขาจะว่าเฮ็ดไปเรา
มันอยู่ที่เธอเอาที่เธอถ้าเธอมั่นใจหรือไม่มั่นใจไม่ต้องฟังใครเอาที่ตัวเราชอบ
แล้วแต่หรอก
เชื่อฉัน
เพื่อเฮ็ดมาแล้วมันรับทรัพย์กับเก่า
ไม่ต้องฟัง ไปฟังแม่
ใครไปรู้
ฉันดูดิฉันหน้ายังไงก็อย่างนั้นไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำไม
แม่ขวัญไงนะเธอเอาที่เธอมั่นใจเลย เชื่อฉัน
แล้วเราไปทำอะไร
ถ้าเกิดทำอาจจะสวยกว่านี้ก็ได้
มันก็ดีอยู่แล้วไปทำอะไร
อ่ะถ้าเกิดทำอะไรสมมติไปทำอะไร ให้ทำ
300,000เลยเหรอ
ถ้าทำก็ต้องจมูกปะ มันเป็น center คือแบบถ้าตรงนี้มันเปลี่ยนทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนถูกปะไม่รู้นะแต่ก็ไม่ได้คิดจะทำอยู่แล้ว
ทำหน้าอกเขานะครับอ่ะ
อุ๊ย
FC บาง
บูลลี่อ่ะบอส
เขาเรียกว่าเสริมเพิ่มเติม
บอส
เขาก็ทำเยอะแยะ
ไม่เห็นปกป้องเลยอย่างเงี้ย
ก็ทำก็อาจจะดีจริง
อ่ะแปลว่าบูลลี่
เอามันทำแล้วมันดีมันไม่ได้แปลว่าไม่ทำไม่ดีทำแล้วอาจจะดีขึ้นก็ได้อาจจะแบบ
บูลลี่อ่ะ
ใส่เสื้อผ้าก็แบบว่ามันจะได้แบบ
บูลลี่
เต็มหัวเต็มตา เชื่อแม่เขาบอกเชื่อแม่
ทำไม บอสบิ๊กเทอร์บูลลี่นะ
พี่เรา เห็นบอ FC เขาบอกเขา
ไม่ทำ
อันนี้อ่านจากคอมเมนต์
เป็นแต่นอน
ไม่ทำ
เป็นแต่นอนหลับแซ่บ
อยาก
เม้นมาเลยครับเม้นมาเลย
อยากเป็นแบบ
ไม่ถึงอะไร
ติดแกลม
อิ่มจนตาม
อยากดูแพงอยากเป็นนางแบบ
ไม่ คนที่ไม่ได้ขับรถอ่ะสบายนะคนที่ขับเนี่ย
พี่นัตตี้ขับไม่ใช่หรอก็คือสลับกับพี่บาสเหรอ
ขับนอนเลย
ขับคนเดียวเลยนะ6 ชั่วโมงอะนะ
เมื่อเช้าขับไปจากโคราช ขับมาจากเลย
สงสารคนขับอย่างเดียวนะตอนนี้
ไม่เป็นไรครับชิวๆชินแล้ว
เขามีคนคุยหน้าจอไงเขาขับไปเขาคุยเราด้วยเขาไม่หลับ
เป็นใครอ่ะมีแฟนแล้วเหรอ
เปิดโทรศัพท์มาสิข้างหลังอ่ะ
พี่มีแฟนอ๋อที่ปักหมุดใน Facebook ใช่ปะ
น้ำมะพร้าวน้ำอะไรไม่หวาน
เห็น เห็นแล้วครับ
เห็นค่ะ
คันหัก
เข้าไปดู
ใครถามเรื่องคนในตาตีตาล้านดีดี
อะไรนะ
เห็น
ถ้าได้ถามเรื่องคนในตาตีตาลาน
ตาตีตาลาน
เอาเป็นลูกอ่ะเอาแบบ
เบียร์คำสิงเนี่ยถ้าไม่ได้ถามเรื่องคนในตาตีตาล้าน
ไม่ออก
แม่แปลไทยแบบนี้
เบียร์คำสิงถ้าได้ถามเรื่องคนในตาตีตาลาน
สอดรู้สอดเห็น
ใช่
ไม่ใช่
สารแหน่เผือก
เบา
เผือก
ถ้าได้ถามเรื่องคนอื่นตาโต
ตาโต
ตาไม่โตขึ้น
ก็สอดรู้สอดเห็นไง
บ่มี
สารแหน่เรื่องชาวบ้าน
ถ้าสมมติต้องโซโลเซเลียมันต้องโซโลเซเลียอะไรบ่มี
คล้ายๆกับเขาหูผึ่ง
ถ้าได้เบาเรื่องคนตาตีตาล้าน
ตาลูกวาว
จริงเหรอใช่เหรออะไรอย่างนี้แหม
ก็คือขี้เผือกนั่นแหละ
มันคนละอันอันนั้นมันโซโลเซเลีย
ก็คือฉันก็เป็นคนขี้เผือกทำไม
ไม่เอา ชนะ
เมื่อกี้นั่งรถตู้มาหนูได้เผือกเรื่องนี้ตั้งหลายเรื่อง
สืบประวัติมาก
นะหนูเก่งวะ
ตามเรื่อง
ถูกแล้วค่ะแม่
ที่ไม่ได้เจอกันเราไม่เจอกันกี่อาทิตย์ปะ2 อาทิตย์ปะหนูเผือกเขาทุกเรื่อง
แม่
หนูเก่งจริง
ก็มีว่าไม่
เธอก็ตอบไปนะเธอก็ขยันตอบนะฉันไม่ได้บังคับเธอไม่ตอบก็ได้
พูดตลอดทาง
เธอก็ขยันพูดฉันก็ขยันฟังไงเป็นผู้ฟังที่ดี
ชนะซาครับว่าชนะซามันเหลี่ยมซา
แล้วก็สมทบไงฉันเป็นผู้สมทบอยู่แล้วจริงเหรอ จริงเหรอ
นั่นน่ะเออตาที่แต่ล่าง
จริงปะทำไมอ่ะจริงเหรอแต่ฉันไม่ใช่นะ
จริงปะเนี่ย ปารีเด็ดโคตรหาเลยแล้วแบบเวลาพูดอะไรแบบ
จริงเหรอจริงเนี่ย
ปูปากลายเนี่ยมาเนี่ย
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเพิ่มไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะมี
แจ้ง แจ้งให้ทราบ
ไปไหมเถอะ
ไม่ชอบ
เอามากินเลย อิ่มแล้ว
แม่สู้
แม่ซูปอีกระปูอีกกิโลนึงจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ย
ไม่เมื่อกี้ในรถที่รถไม่ใช่ในรถตู้เบสพูดปะว่าจริงปะเนี่ย
ไม่ ถ้ามันหมายว่าท่านถอดแบบมาตอนมันที่ว่าให้โฟนอะไรนะ
ไม่แต่ในรถตู้เมื่อกี้ฉันได้พูด
ไม่มี อุ้ยใครพี่น้อง
อินเวอร์
ช่วยกัน ต้องสู้ต้องสู้ต้องสู้ครับพี่
ไหนวะ
อิ่มกันแล้วเหรอคะสั่งของหวานไหมคะ ก็อยากให้เขานั่งว่างก็อิ่ม
นี่ไงน้ำมะพร้าวมาหน่อย
ห่วงคุณนัตตี้แล้วสั่งของหวาน
ใครเอามะพร้าว
แม่ มีใครเอาไหมว่าเอาไหม
จะได้อยู่นะ เอาไหมมะพร้าว มะพร้าวเลยเหรอบ้างผมยังเนี่ย
ทำไมเธออยากกินเธอกินดิ
ไม่
ไม่อ้วนมะพร้าวน่ะ
พี่ดาว
เธออยากกินเธอกินดิ
เอาไหมล่ะ
อุ้ยน่า
แล้วมันต้องชวน
ก็ได้ หามูหา
นี่น้ำตาล
ฉันไม่ชอบกินมะพร้าวแบบเป็นลูกอ่ะฉันชอบกินที่แบบเป็นแบบ ใส่อะไรหวาน
อุ้ย บ๊ายบายไปแล้วหนึ่ง
เอียงอะไรแม่
ๆแก้วน้ำเธอ
ปองร้ายมากไม่ใช่
ไอ้เสียปองอะไรหรอ
สงกรานต์สงกรานต์
อันนี้อีกเนี่ย
เอาผ้าหน่อยครับ
เป็นเก้าอี้
บนตะเกียบเฮียกับนางเฮียสองอันแม่ลูกกูนี่
อะไรนี่
อุ้ยอะไรนี่ยาดม โอ้มันก็จะเป็น มึงก็ว่าขายแน่ก็ว่าอะไรนี่
ให้คิวไหม
ไอ้
อะไรนี่แม่
คิวมาเวอร์
อย่าลืมนะ โอ้กูอยากกลับแล้วกูอยากกลับแล้วมึงเอาอะไรเหรอ
ดีว่ะ น่ารัก
กูอิ่มแล้ว
เขาพาวอ่ะ
กูอยากกลับแล้วมึงรีบอะไรนะ
เขาทาวอ่ะ
ไปที่
อันนี้หรือยังล่ะปรับหรือยัง
พี่นัตตี้เหรอ
ไปนู่นแล้ว
บอส ถ้าในบริษัทให้คะแนน ให้พี่นัตตี้เต็ม100บอสต้องให้โบนัสด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เขาดูแลดีมาก
เอา ให้ทุกคนดิ
เอาอย่างงี้
อะไรให้
พี่น้องพร้อมกุศกาไป
พี่นัตตี้
มีคนอย่าอะไรอย่าดมบอ
ให้พี่นัตตี้
ไม่ เบสเขาประทับใจพี่นัตตี้ช่วงวันที่8อ่ะที่แบบ
อ๋อที่ไปนู่นใช่ไหมครับ
เขาพาหนูไปเข้าห้องน้ำที่บ้าน
ดูแล take care
ชาวบ้านแถวนั้น
เขาก็สั่งไว้ไงเขาก็ทำตามคำสั่ง เขาสั่งไว้ดีต้องชมคนสั่งด้วย
แล้วเขาดูแลฉันดีมากทำไมอ่ะ
เออดูแลดีมาก
ก็ให้โบนัสไม่ได้เหรอ
ได้เขาดีเขาไปรอตั้งแต่เช้านี่
เซ
เต็ม
เขาดูแล
เว่นครับ
ร้อยเต็มร้อยให้300เลย
นัดกี่โมง
ครับนัด
นัด9 โมงแล้วมารอ9 โมงแต่เบสลงมาที่ไอ้10
ครับผม
โมงลงมาเที่ยง
เกือบ เที่ยงนี่คือร้องไห้แล้วนะ
ลงมา10 โมง
เขาแกะเขาขึ้นให้เขาเห็นเขามาสามือชายแบบปิ้นแห้งเขาก็เลยมา
เรื่องไหม
ไม่ส่งข้อความไปบอกแล้วว่าไม่ต้องมาเช้าพี่เกียจตื่นไม่
สา
แต่เขา
อะไร
บอกกี่โมง
ไปนอกนอนรอ
บอก9 โมง
ไปออกไปถึง8:30ก็เลยจับโทรศัพท์พอดี
ลองแก้วน้ำ
พอผมออกไปไม่ได้จับโทรศัพท์
เออ
ออกไปเลย
เขาดูแลหนูดีมาก
ขอแก้วเพิ่มไป
ใช่ตอนไปขอนแก่นแม่ประทับใจมาก
น้ำแข็งกับอันนี้
ถ้าเกิดว่าทะเลาะกับบิ๊ก หนูซื้อตัวนะคะ
ไม่ทะเลาะก็ซื้อได้
เอ๊ะ
ถ้าเงินมากพอ
ไปได้เลย
มีการดิวงานเกิดขึ้น
ของใคร
น้ำมะพร้าวของบอสใช่ไหม
เอาให้นี่ครับ
ของพี่บาสค่ะก็อย่าไปแย่งเขาสิเขาสั่ง
มีกี่อันมันมีกี่อันอ่ะ
สรุปของใคร
ก่อนของพี่บาสค่ะ เออเป็นบอสแล้วจะมาใช้สิทธิ์อะไร
ได้สร้างบดีไปเลย ได้สร้างหรือเปล่า
เมื่อกี้สั่งไหม
ไม่ได้สั่ง
ต้องมา
ยังเหรอ
เพราะฉันบอกว่าฉันไม่กินเธอก็เลยยังไม่ได้สั่งอันนั้นแปล
ยัง
พี่
ว่าอันนั้นไม่ใช่ของเธอ
ไม่แย่งพนักงานกิน
พี่จ๋า ไปแล้ว
ถ้าเธออยากได้เธอสั่งใหม่
คว้ากดตะกร้าหรือยังครับยาดมฟินแหง
ไม่อันนี้เป็นดมเฉย
ส่งคิวโดย นัตตี้อะอะไรนี่
ๆบอสอันไหนน้ำฉันอ่ะ
บอกจะไม่ยังอะไร
แก้วนี้จ้ะ
เอา
อันนี้น้ำเบสเหรอ
เอาบอลน้ำ
ใช่ครับ
น้ำมะพร้าว
มะพร้าว
หนึ่งลูกพี่อีกลูกหนึ่งหมดยัง
ให้ผมไปปีนเพื่อนไหมครับ
เป็นระยอดล้านให้เขาพี่น้อง
มาแล้ว
ถ้าเกิดง่วง
เมื่อกี้นี่เป็นอะไรเพิ่น3 ล้าน 8พอดี
ถ้าเกิดง่วงจอดรถนอนปะเกิดง่วง
ไม่เคยง่วง
ก็ไม่ได้จอด
ตั้งแต่ขับมาจอดกี่ครั้งจอดกี่ครั้ง
ขอนแก่นก็ไกลอยู่นะ
ครั้งเดียว
น้ำมะพร้าวหมดแล้ว
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตั้งแต่ขับมาจอดครั้งเดียว
มีพวกอัญชันมีมะนาวไหม
มาจากภาคใต้เพราะมันไกลมาก
เอาน้ำอื่นปะ
ไม่เป็นไร
แล้วภาคใต้อะ
ได้อยู่
ของหวานปะ
จอดอยู่พระรามสองนี่แหละ
นาทีเขาจอดตั้งแต่หนึ่งบอกมันจะขับมาเสื้อเดียวมั้ง
พระรามสอง มาจากอะไรนะหาดใหญ่อ่ะไกลมากเลยไม่ใช่หาดใหญ่ดิ
สงขลา
สมุย
สมุยสุราษฎร์
สมุย หาดใหญ่ไม่ได้ไกลครับ
ปตะกร้า
อาจจะใกล้กว่านั้น
เหรอ
คนบอกให้ปักตะกร้า
ลงไปอีก
พร้อมยังวันนี้ให้ราคาเดี๋ยวให้
อ๋อเกาะสมุยเหรอ
เรื่องราวมันคือว่าหนูอยากรู้ถ้าหนูปักกับบิ๊กเนี่ย
อ๋อ รู้สึกมันไกลจริงเรานั่งรถเรือมาชั่วโมงนึงนะที่ไม่ได้นอนใช่ไหมแล้วขับรถอีก
ตอนคือพี่บาสกับพี่นัตตี้เนี่ยทำไว้600,000ใช่ปะ
ใช่ครับ
ซึ่งวันนี้ถ้าเราปักแล้วเราแพ้
680,000ด้วยนะไม่ใช่ 600,000
ไม่ 600,000 แล้วคือทำงานแทนเรานะวันนั้นอ่ะ
600,000 เท่าไหร่ 600,000เท่าไหร่680,000
680,000
กว่า
แล้วถ้าวันนี้เราปักแล้วเราได้น้อยกว่าละบอส
ก็อาจจะต้อง
เดี๋ยว
ปิดหน้าปิดตาหน่อย
หันอะไรอันนี้ก็ได้ครับ
เอาอย่างนี้
โอ้ยเขาบอกให้หันไว้ไม่ทันเขาก็ได้เขาถ้าหันกล้องไปเขาได้เยอะกว่าเรา
ไปเอาหมันค่ะหนูได้
นี่ไม่ได้แต่งหน้าใช่ไหม
FC
วันนั้นกี่ชั่วโมง
ประมาณ3 ชั่วโมง
อุ้ย
3 ชั่วโมงอะ
กับสี่หรือเปล่า
เกือบสี่เกือบสี่
4 ชั่วโมงอะถ้าเราอยู่2 ชั่วโมงเราต้องได้ครึ่งหนึ่งแปลว่าต้องได้เท่าไหร่บวกเลขดิ340,000
นัตตี้กับบัค เอา 304,000
ถูกปะ 680,000แปลว่าเราต้องได้340,000เราถึงจะเสมอเขา
ต้องห้าทุ่มครึ่งใช่ไหมถ้าลง ตอนนี้สามทุ่มครึ่งยังเพิ่งปัก
มึงถอดกระจกหมอถอดจมูกขอนแก่นมาเนี่ย
ไม่ล่ะ
เอาอย่างนี้ นัตตี้กับบาสขายได้600,000
อ่ะฮะ
แปด
8
600,000 พูดให้ครบบอส
หกแสนแปด
680,000หรือ8,000
680,000
แปด
80,000
680,000แล้วถ้าวันนี้เราปักตะกร้าเราต้องทำได้เท่าไหร่บอส
อย่างยูเมื่อกี้ไปขายเพิ่นหมดหรือยังเมื่อกี้เขาไปกดตะกร้าเชื่อไปกดอันนั้นเชื่อเราอะโรงพยาบาลอะ
79 บาททุกคนเหมือนซื้อน้ำเหมือนซื้อขนม
แก่แก่ แก่มาก
ขอบคุณสติ๊กเกอร์นะคะเอาไงก็300,000ป่ะ300,000เท่าเดิม
เอา ลองดูว่าเราจะมีพลังอำนาจ
และถ้าหนูได้300,000เท่าเดิมเสมอจะไม่มีการขิงเพราะว่าหนูไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นโอเค
สู้เขาไหม
โอเค
ห้ามขิงจบบอสก็จะเป็นบอสเหมือนเดิม
หนึ่ง
เป็นว่าเหมือนเดิม
หนึ่ง สอง
ผมเด้อ
จบนะคะ
หนึ่งสองสาม
อ่ะปักค่ะ 300,000
เท่าไหร่จักบาท
เริ่มเลยจ้ะ
ไม่หรอก300,000 ไง
มันต้องดู
ไม่อะไรกี่บาทวันนี้
79ครับ
79 บาท
79 บาทนะคะ
ใช่
เขาได้600,000เราได้ไม่ได้800,000อยู่บ่ บอกดูนะ
เยอะ
ชนะตัว
เราหรอก
ซุ่มนี่ไหลสองคนไหล
เธอฉันเป็นดารานะอย่าให้เสียชื่อ
ทึ่งเกาทึ่งห่างก็ได้ไป 600,000 800,000ก็ต้อง
ฉันเล่นละครเลยนะ กว่าฉันจะร้องไห้ได้แต่ละซีนนะให้มันคุ้มอย่าให้เขามาหยามเราได้ยังไงล่ะ
เราจะมีปัญหาได้
ยอด follow ฉันเท่าไหร่แต่เขามาหยามเรา
7 ล้าน
แล้วก็
แล้วพวกเขาให้ตังค์หมื่นมาก งงมาก
แป๊บนึง
หยุดพูดไป กดตะกร้าได้ค่ะทุกคนเฮ้ย75 บาท
จริงดิ
yes ได้76 75นี่ไงทุกคนรีบกดเร็วจาก79 บาทแปลว่า TikTok มีคูปองนะคะ
ไม่แซนได้เท่าไหร่
69
ไม่แซนได้69 บาท
เนี่ย คนละ10 ชิ้นอ่ะหนูได้แล้ว เราอะ เราเป็นบอสอะเราจะมาแพ้ลูกน้องไม่ได้เหมือนการเรียนหนังสือ
พี่น้อง ตอนนี้เรา70 อัน
ช่วง3 วัน
เร็ว
เอาวันนี้ไปง่ายเคลียร์
เหมือนเราเรียนหนังสืออะทุกคน ไม่ได้นะ
เอ้า ก็ว่าเบิด
เขามาบอกว่ามีไหมก็เลยว่าเอา
อ๋อ
เอาไปเลย เขามาบอกใหม่
ขอบคุณครับ
ไปปีนใช่ไหมวะ
ปีนเละพี่ปีนเลยปีนหรอพี่ปีนมาหรอปีนต้นหรอ
ปีนเองเลยเหรอคะปีนเองเลยเหรอ
มีต้นมะพร้าวตรงนี้เหรอ
เมื่อกี้บอกใช่ค่ะ
จับแบบจริงจังบอก
ลงกดแล้ว
กดก่อนค่ะเร็วทุกคน
เลยเหรอ
กดเลยจ้า
เฮ้ยดูไม่ทัน จาก 79 บาทเหลือ 75 บาทนะคะ เพื่อให้บอสเนี่ยได้ชูหน้าชูตาหน่อย
มีหน้าทางสังคม
ไม่งั้นเนี่ย
ซีโอเหรอ
ไม่งั้นเนี่ยคือพี่นัตตี้กับพี่บาสเนี่ยคือ
เขาบอกว่า
แต่อยู่นะว่า
ไม่เคารพแล้วเมื่อกี้คือไม่เคารพแล้วนะ
เขาขายได้ 600,000เขาได้เท่าไหร่ค่าคอมเท่าไหร่ อันละบาทเหรอครับ โอ้ ไม่บอก
อืม
เขาได้แต่ยอดนะแต่ว่าเงิน อะไรเท่าไหร่1 บาทบอกที่หนึ่งไปเท่าไหร่
1.5
กี่ออเดอร์
สั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะทุกคนช่วย
600,000 กี่ออเดอร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
กันสั่งนะคะ
ใครเคยดมอ่ะลองรีวิวให้หน่อยว่ายาดมที่พรีเซนเตอร์หน้าตาดีขนาดนี้ทั้งสองตัวขนาดนี้มันหอมแค่ไหน
หลายพันอยู่